สวัสดีค่ะ นางแบบน้อย นางแบบน้อยยูทูบเบอร์น้อยร้อยชุดค่ะ นางแบบน้อยมารีวิวชุดค่ะ ตอนนี้เป็นชุดป้าหนิงซื้อให้นะคะ น่ารักชุบมุงมุย น่ารักใช่ไหมคะ โอเค โอเคใช่ไหมคะลูก นางแบบน้อยค่ะ มารีวิวชุดค่ะ เป็นชุดกางเกงนะคะ น่ารักที่สุด ใช่ไหมคะ โอเค น้องนาเดียบอกโอเคค่ะ น่ารักชุบปุงมุย เฮ้ย เอ๊ะ ยิ้มหน่อยเด้อ อ่ะยิ้มหน่อยเด้อ อืมยิ้มหน่อยอ่ะยิ้มหน่อย ให้อ่ะ อาจารย์ตาตา อาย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 า อืม ยิ้มหน่อยค่ะ หนูยิ้มหน่อยค่ะคุณหนูน้อย นี่ หนูใกล้จะหนึ่งเดือนแล้วนะ หนูได้กี่วันแล้วเนี่ยยี่สิบเท่าไหร่วันแล้วนะ เจ็ดสิบเก้าวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ด ยิ้มหน่อยค่ะยิ้มหวานหน่อยเร็ว ยิ้มหวานยิ้มหวานหน่อยเร็ว ฮ่า ได้ยินเสียงไหมคะเสียงอะไรเอ่ย ได้ยินเสียงอะไรไหมคะ เฮ้ย เอเอ ได้ยินเสียงอะไรไหมคะ หืม เอ๊ะน่ารักจังมุย อืมเออ เออ ออเออเอออเอ อเออเออเอ อืม ค่ะ น่ารักค่ะ น่ารักค่ะ เออ โอเคค่ะ หนูเป็นนางแบบน้อยนะคะ ชุดหนูนี่มันเยอะจริงๆใช่ไหมคะ อืมมันมีบางตัวใส่ไม่ได้ละค่ะ ใช่ไหมคะ บางตัวหนูใส่ไม่ได้แล้ว อืม ได้ จ้า นี่นะ ตอนนี้ก็เริ่มถอดถุงมือให้น้องแล้วนะ ตัดเล็บเอา มือน้องจะได้สัมผัส อืม สัมผัส นี่สัมผัสเดานะคะ จ้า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  สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ช่องแม่นาวาด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปน่ารักน่ารักของน้อง นาเดียใช่ไหมคะ น้องนาเดียจะส่งความสดใสสดใสสดใส ให้ดูทุกวันทุกวันเลยใช่ไหมคะ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน บ๊ายบาย